ครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Car Parking EP 1เฮ้นั่นแหละครับ รถผมก็เป็นโตโยต้าซูปรานะครับ เงินอนอยนิด ไปกันที่ทะเลทรายนะครับ เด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 ดีดันดีดันดีดัน นะครับ ไป เราก็จะไปยาวๆ เราจะไม่เปิดเสียงอะไรทั้งสิ้น นะคะ เพราะมันรำคาญมาก เน้นเน้น ไป เพิ่งได้ไหม นะครับ EP 1ไม่มีอะไรครับ เราก็จะไปแข่งกัน ค่อยๆขับ อุ้ยค่อยๆขับจริงๆ ยางแม่งมันเป็นไรวะ ยางมาโคตรดีอ่ะ พูดให้ กดแข่งเลย ขายรถในราคาเนี่ย อุ้ยมีคนท้าแข่ง มีคนเขาแข่งครับ อุ้ยอุ้ยซูปราเหมือนกันเลยอ่ะ ซูปราเสียมพูไอ้ตุ๊ด
โมแป้ง
แน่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 กูแพ้ได้ไงเนี่ย ก็รถผมมันไม่ตึงครับ เอ้ยหรือผมไม่แข่งเดี๋ยวผมจะตามไปหาเก็บกล้อง เอาไปทุกคน ไม่แข่งแม่งแล้วไปตามหาเก็บกล้องดีกว่า มันมีที่หนึ่งผมก็จะไป ทางนี้ก่อน ผมเคยไปผมเคยเล่นไปข่าว มันนานแล้วล่ะ ผมจำได้ว่ามันมีกล่องอยู่มาไปหากล่องเก็บเงินครับ แล้วผมก็แรงเกิน วีดีดำดำดำเย็ดเย็ด หรือไม่ใส่ป้ายทะเบียนดีวะ ตำรวจแม่งไม่จับหรอก <laughs> ฮ่า ลา ขับตรงไปเรื่อยๆครับ เกมดีมากครับพัดกิ้งครับ300มั้งดิ รถกูยังไม่ถึง300เลย ไม่มีวันเบรกครับรถอะ ตอนนี้ Free Fire ผมได้ย้าย clan ใหม่ ผมเปลี่ยน clan แล้วนะครับ จาก clan เพื่อนผมไปสร้าง clan อยู่คนเดียวดีกว่า ดีกว่าเยอะ แม่งใน clan ของเพื่อนผมแม่งมันเพื่อนไม่มีใครเล่นกับกูด้วยสักคน โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ยรถกูดิฟ รถกูดิฟไอ้เหี้ย ควันอะไรเสียมพัว เงี้ยว ไปทางนี้แล้วกัน มันมีกล่อง ในโรงงานผมจำได้ว่ามันมีกล่องแน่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  อุ้ย 7,000เหรอ อุ้ยได้อยู่เนาะ ตาเก็บกล่องครับ นั่นไงปั๊มน้ำมันก็มี ได้มาอีก 8,000 นะครับ ได้ 8,000 หรือ800,000ไม่รู้ครับ แต่ที่รู้ผมจะตามแค่เก็บครับ น่าจะรวยแน่ทีนี้ เฮ้ยทางนั้น ไปทางนี้ดีกว่าเสี่ยงดวงเอ้ยตรงนี้มันมีใช่ปะนั่นไงผมว่าแล้ว ในโรงงานมันต้องมี เฮ้ยมึงเนี่ยกล่องโคตรเยอะอะได้มี 9,000 ทำไมมันยิ่งบวกทีละพันทีละพันวะ ตามรอบมือ แดกได้เลยนะ ตรงนี้ เงี้ยว อุ้ยอุ้ย เอาอะไรของรถเนี่ย อะไรของกูเนี่ย โอ้ยตรงนี้กูคิดว่าจะรอดไอ้ที่ ไปไม่ได้เหรอ เสียเวลา กูเสียเวลาไปชัดๆ ไอ้เชี่ย อุ้ยลีรถแม่งมันเลี้ยวไม่ได้อ่ะ รถเชี่ยกูไปขายทิ้งดีกว่า ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ตัวนี้มันมีตำรวจได้ไง ผมไม่ขับตามกฎหมายครับ นี่ไม่ขับตามกฎหมายก็ชนนี่ รถกูแม่งก็จะเลี้ยวตลอดเวลาเลย เอาเลี้ยวอีกแล้วรถอะไรวะ อย่างเชี่ย ตามหากล้อง ไม่มีเดี๋ยวขึ้นตรงนี้ดีกว่า ไม่ใช่กูกลับมาที่เดิมนะ เอ้า อะไรมันอะ เอารถกูเสียหมด ไปทางไหนดิทางนี้แล้วกัน ตกไปเรื่อยๆ เอาไม่มองทาง ขึ้น ไข่แม่งขับไว้เหี้ย ขึ้นมาข้างบนแล้ว เฮ้ยโอ้ยว่าอะไรไม่รู้ ไม่ไว้เจ็บร้อยบาทหมื่นมั้ง ลง บอกเลยการลงของกู โอ้ย รถเชี่ย รถไต่เขาครับรถผม วี เอา กูว่าแล้วต้องเป็นไปตามนั้น มันอาราตี้ดิ ใครดีช่วยผมด้วย รถกูติด รถกูติด อุ้ยเดี๋ยวออกเข้าใหม่แป๊บนึงนะทุกคน ออกเข้าใหม่ก่อน โอ้โหทำไมรถมันเปิดจังวะ กูไปขับมาที่ไหนมันอะ เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้เราอยู่ด้านไหนเนาะ นะครับ โฟ นี้มั้ง มันต้องมีกล่องแหละกล่องโคตรเยอะเลยมือนี้ ด่านนี้แหละ ไปทางนี้เลย เหม็นเหม็นเน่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  เน่เน่เน่
ไปดูพี่มิวเลยแม่
เน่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  อะไรอ่ะ แค่ รถกูมันเป็นไรแล้วเอ้าแล้วกูกลับมาที่เดิม เมืองนี้น่าจะหมดแล้วมั้งเดี๋ยวเราย้ายเมืองกัน ทะเลทรายมันแทบไม่มีหรอก รถกูเนี่ยแม่งรถกูมันขับไปไหนไม่ได้เลย อุโมงค์ครับ อุ้ยเชื่อรถโคตรตึง โอ้ย คันเก่ากูวิ่งเกือบได้300แต่แนวแม่งวิ่งได้200ไอ้เจ้าไอ้เจ้าของแม่งเจ้าของเกมอะทำมาโคตร ไอ้เหี้ยทางเล็กชิบหาย เราเชื่ออะไรชมพูชมพูนะ อย่าบอกนะที่เดิมอะ กูว่าแล้ว อีกูเลี้ยวกลับก่อน สรุปกูจะไปทางไหนต่อเนี่ย รถกูไหวไปเถอะ เอา โอ้อันนี้ต้องใส่เกียร์ กูจะเอาตัวดี ตรงนี้ มันน่าจะไปได้ เฮ้ยทำไมรถมันสั่นแปลกๆวะ รถกู อะไรวะ เอาไม่ได้อะ เอ้ยเสียอะไรมันวะ กูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก มึงไม่ต้องเอาภาษาอังกฤษให้กูหรอก อย่าบอกนะที่เดิมอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่หรอ เอ้าไม่ใช่ที่เดิมแต่มี ชิง มือว้าว อุ้ยมีสะพานไปขึ้นกันทุกคน มันจะ13 นาทีแล้วอ่ะเดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไปแล้วครับ